ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมช่อง Tonkla Kluindy นะครับ เช้าวันพุธที่ 26 มีนาคม 2568 เนาะครับ ครับผม มื้อนี้ก็อากาศดีๆ ครับ เดี๋ยวสิพาชมไก่ในคอกเนาะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งแต่ป่าก๋อยเด้อครับ ป่าก๋อยที่เราเอามาพัฒนา สำหรับคู่นี้เนาะครับ เสือเนาะ ตัวผู้ ตัวผู้นี่จะเป็นเทาทองคำ ทองคำแท้เนาะครับ ตัวผู้จะเป็นเทาทองคำ ทองคำแท้ อายุประมาณ 7 เดือนครับ ตัวผู้นะ แข้งสวยโครงสร้างดีเนาะครับ สายเลือดดี เห็นแววมาแล้วนะครับ หยอกกับไก่แม่เนาะครับ แต่ว่าตอนนี้อายุเพิ่นบ่ทันพร้อมเนาะครับ อายุเพิ่นยังบ่ทันพร้อม แต่ว่าเพิ่นก็เริ่มดื้อเริ่มผสมเป็นเนาะครับ ก็เลยเอามาใส่กับไก่แม่ไว้เนาะครับ ตัวผู้จะเป็นเทาทองคำ ทองคำแท้ ผมตั้งชื่อให้ว่าเจ้ายกเล้าเนาะครับตัวนี้ ประกบบ่าดีนะครับ ขึ้นสโลหลังนะครับ ตัวนี้ พ่อแม่พี่น้องที่โซนที่เล่นไก่ป่าก๋อยนะครับ ก็หลายๆ ท่านก็คงจะคุ้นชื่อเนาะครับ เจ้าเทาทองคำนะครับ ของผู้กองนะครับ ผู้กองหมูของ ปอลือชัยฟาร์ม แล้วก็ทองคำแท้นะครับ ของสามเอี่ยวนะครับ ชุดนี้ผมได้มาก็คือ <coughs> พ่อของเพิ่นเนาะครับ เป็นลูกของเทาทองคำเนาะครับ พ่อเพิ่นจะสีเทาเนาะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นจะสีแดง เพิ่นออกสีคล้ายแม่ครับ ชุดนี้ตอนแรกผมไปรับมาสองตัว ผมไปรับมาสองตัว ผู้หนึ่งแม่หนึ่งเนาะครับ ทีนี้ไปรับมาตอนนั้น ตอนน้อยๆ ครับ ท่อกำปั้นนี่ ก็เอามาเลี้ยง ได้ประมาณ 4-5 เดือนครับ เห็นเพิ่นหยอกกันเนาะครับ โซโล่หลังนะครับ ผมเลยเกิดความชื่นชอบนะครับ ก็เลยไปขอแบ่งตัวผู้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้คอกนี้ผมจะมีตัวผู้สอง ตัวเมียหนึ่งนะครับ ตัวผู้ตัวนี้หงอนบ่หมูบเนาะครับ หงอนสวย ชื่อว่าเจ้ายกเล้านะครับ อีกตัวหนึ่งจะหงอนหมูบเนาะครับ ผมให้ชื่อว่าเจ้ายกเข้าเนาะครับ ส่วนแม่นี้ที่เอามาผสมกันนะครับ ตัวนี้ได้มาจากเสี่ยเลาะนะครับ เกษตรอีสาน แม่นี่จะเป็นเปรูเนาะครับ เปรูของเกษตรอีสานบวกยอดเพชรเนาะครับ เปรูบวกยอดเพชร 880,000 นะครับ ยอดเพชร ก็ถือว่าเป็นสายตีดำเนาะครับ สายเปรู จบเกมไวเนาะครับ สายเปรู แล้วก็มาบวกยอดเพชรอีกเนาะครับ ตอนนี้เอาเข้าผสมกันได้ประมาณ 1 สัปดาห์เนาะครับ เพิ่งไข่ได้หนึ่งหน่วยเนาะครับ เพิ่งไข่ได้หนึ่งหน่วย อีกสองหน่วยนี่จะเป็นไข่หลอกเนาะครับ อีกสองหน่วยจะเป็นไข่หลอก เพิ่งไข่ได้หนึ่งหน่วยนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ สำหรับเทาทองคำ ทองคำแท้ เปรู ยอดเพชรนะครับ คู่แรกที่ผมเอาผสมกัน จะไปดูตัวต่อไปนะครับ ป่าก๋อยตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นคู่เกิดตัวเมื่อกี้นะครับ สังเกตว่าตัวนี้งอนจมูกเนาะครับ ตัวผู้ตัวนี้งอนจมูก ตัวนี้ชื่อเจ้ายกเค้านะครับ ตอนนี้เอาไก่เมียสองตัวนะครับ มาใส่เพิ่นไว้ สำหรับตัวเมีย ตัวข้างบนนะครับ ไม่มีกิ๊บ ตัวนี้ได้มาจากน้า จากอำเภอพิบูลมังสาหารเนาะครับ เป็นป่าก๋อยที่มีผลงานนะครับ สายสามเอี่ยวร้อยนะครับ สายสามเอี่ยวร้อย แต่ว่าน้าเพิ่นก็ฮู้แค่ว่าสามเอี่ยวร้อยเนาะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้สาย ผมก็บ่ได้สอเพิ่น แต่ที่แน่ๆ นะครับ คู่เกิดนะครับ ตัวนี้ คู่เกิด ตัวนี้รู้สึกว่าชิงเงินรางวัล 110,000 นะครับ ผ่านการประกวด 110,000 แล้วนะครับ คู่เกิดเขา แล้วก็ลูกของเขานะครับ ลูกของเขานะครับ ก็ผ่านการประกวด 66,000 นะครับ เพราะฉะนั้นแม่นี้ผมก็เลยบอกกับน้าเพิ่นว่า ผมบ่จำเป็นต้องไล่สายเนาะครับ แม่นี้ เพราะว่าทั้งคู่เกิดทั้งลูกชายก็มีผลงานมาแล้วนะครับ ขอบคุณน้านะครับ ที่แบ่งปันมาให้พัฒนาสายพันธุ์ต่อไปเนาะครับ ใจแลกใจนะครับ ตัวนี้ผมเอาไก่หนึ่งคู่นะครับ จะเป็นลูกเจ้าทองเอกนะครับ แล้วก็ลูกเจ้าเยียแดงนะครับ หนึ่งคู่ ผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับ เอาไปฝากเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เลยเอาแม่นี่มาให้ผมพัฒนานะครับ ก็ขอบคุณน้าจากอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาก็เป็นแม่พันธุ์ป่าก๋อยนะครับ สายตีดำจบงานไวนะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นลูกสาวของกระบืออีสานนะครับ ลูกสาวของกระบืออีสานของเสี่ยเลาะเกษตรอีสานนะครับ แม่นี้ก็เป็นแม่สาวครับ สำหรับแม่นี้ ก็เอาเข้ามาผสมกับเจ้ายกเขาเนาะครับ ส่วนเจ้ายกเขานี่ ตัวนี้เป็นตัวที่นำมาทีหลังนะครับ หลังจากเจ้ายกเล้านะครับ ตัวนี้หลังจากเห็นฟอร์มเจ้ายกเล้าแล้วนะครับ ก็เลยติดต่อพี่ชายเพิ่นไปนะครับ ว่าอยากได้คู่เกิดเพิ่นจักโต พอดีวันนั้นเจ้าตัวนี้นะครับ หยอกกันกับไก่แม่พอดีเนาะครับ พี่เขาถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ ผมก็เลย แทบจะไม่มีการลังเลในการตัดสินใจเลยนะครับ ไปขี่รถจากอำเภอเขมราฐไปพิบูลเลย ไปรับตัวกับพี่ชายนะครับ ก็ขอบคุณพี่ชายเนาะครับ ผมก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้ แต่ว่าชื่อฟาร์มป่าก๋อยสโลหลังอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ขอบคุณพี่ชาย ตัวนี้โครงสร้างดี ฟอร์มดีนะครับ แล้วก็เป็นเพศกว่าเจ้ายกเล้านะครับ ผมก็เลยเอาตัวเมียสองตัวมาใส่ให้เพิ่น ชุดนี้ก็ฝากติดตามนะครับ ตอนนี้กำลังเอาป่าก๋อยเข้ามาพัฒนานะครับ เพราะว่าพม่ามีเยอะแล้วนะครับ พม่านี่เกี่ยวข้าวได้เล่นยาวๆ เนาะครับ <coughs> ตัวต่อไป ตัวต่อไป ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ ตัวนี้ชื่อเจ้าหลังสวนนะครับ อายุประมาณ 10 เดือน เจ้าหลังสวนอายุประมาณ 10 เดือนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไซง่อนร้อย ไซง่อนแผลเชิงนะครับ ไซง่อนแผลเชิง กัดบ่าตีตัวนะครับ ตีศอกตีข้างนะครับ ผมก็เลยว่าอยากได้หนึ่งโครงสร้างเนาะครับ สองเบอร์แข้งเพิ่นมาพัฒนา ใส่กับพวกตีข้างตีศอกนี่นะครับ ก็เลยเอาเข้ามาเพื่อพัฒนาป่าก๋อยนะครับ ส่วนแม่นี้ สดๆ ร้อนๆ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ได้มาจากเสี่ยต๊อกนะครับ ของธนนชัยฟาร์ม พี่น้องบางคนก็อาจจะคุ้นหูเนาะครับ ธนนชัยฟาร์ม บางท่านก็อาจจะบ่คุ้นนะครับ ธนนชัยฟาร์มนี่เป็นเจ้าของของเจ้าแดงตาเดียวนะครับ แดงตาเดียว ที่ชิงรางวัล 2.2M นะครับ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังหาคู่นะครับ แล้วแดงตาเดียวเป็นไผ แดงตาเดียวเป็นสายพ่อนะครับ ก็จะเป็นเจ้า สายพ่อก็คือเจ้ามหาเทพนะครับ สายพ่อจะเป็นมหาเทพนะครับ ส่วนสายแม่จะเป็นของกอเพชรไพรีนะครับ สำหรับเจ้าแดงตาเดียว แล้วก็แม่นี้นะครับ แม่นี้ก็เป็นลูกสาวของมหาเทพนะครับ ลูกสาวของมหาเทพบวกเทพมังกรของกอเพชรไพรีเหมือนกันนะครับ ผมว่าเลือดก็น่าจะไม่ห่างจากเจ้าแดงตาเดียวเท่าไหร่นะครับ ก็เลยขอแบ่งมาจากเสี่ยเพิ่นเนาะครับ ธนนชัยฟาร์มนี่ เวลาออกประกวดนะครับ ก็ใช้ชื่อธนนชัยฟาร์มสังกัดเกษตรอีสานนะครับ หลายๆ ท่านที่อาจจะไม่คุ้นชื่อธนนชัยฟาร์มนะครับ ครับผม สำหรับตัวนี้ก็เอามาเข้ากัน ก็น่าจะเพิ่มเบอร์แข้งนะครับ แล้วก็เพิ่มโครงสร้างนะครับ ไก่ 10 เดือนกว่า สิเข้า 11 เดือนพี่น้อง โครงสร้างสูงใหญ่นะครับ ตอนนี้น่าจะ 3 โลกว่าๆ แล้วนะครับ แม่นี้ 2 กิโลนะครับ แม่นี้ เบิ่งไก่แม่ 2 กิโล ยืนเคียงเพิ่น ใหญ่จริงๆ นะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้โครงสร้างดีนะครับ เกล็ดแข้งกำไลทั้งสองข้างนะครับ เกล็ดแข้งกำไลนะครับ ตามสายพันธุ์ของไซง่อนร้อยนะครับ เกล็ดแข้งสวย <coughs> เอามาดูคู่สุดท้ายนะครับ คู่สุดท้ายที่เป็นไซง่อนร้อยนะครับ อ๋อ โทษครับ เป็นก๋อยร้อยนะครับ สำหรับแม่นี้นะครับ แม่นี้เป็นคู่เกิดของเจ้ายกเค้าเจ้ายกเล้านะครับ เป็นสายเทาทองคำบวกทองคำแท้เนาะครับ แม่นี้ ตัวนี้เห็นคลิปตั้งแต่น้อย ตั้งแต่ยังเล็กๆ เลยนะครับ เท่ากำปั้นนะครับ แม่นี้ ก่อนที่จะตัดสินใจเอาเจ้ายกเค้ากับเจ้ายกเล้านะครับ เห็นคลิปแม่นี่นะครับ ตัวนี้ดื้อตั้งแต่เด็กนะครับ ฝีมือดีนะครับ รับมา ส่วนตัวผู้นะครับ น้องชายของเจ้าแดงตาเดียวนะครับ น้องชายแดงตาเดียวเลย ก็ตั้งชื่อให้ว่าเจ้า อิหยังล่ะ เทพทองนะครับ เจ้าเทพทอง ตอนนี้อายุประมาณ 7 เดือนนะครับ อายุประมาณ 7 เดือน จะเป็นลูกชายของมหาเทพบวกกับแม่ยอดเพชร 880,000 นะครับ ของเกษตรอีสานนะครับ ลูกชายมหาเทพนะครับ พ่อเดียวกันกับเจ้าแดงตาเดียวนะครับ ตัวนี้ ก็ขอบคุณทางธนนชัยฟาร์มนะครับ ที่แบ่งปันมาให้พัฒนาสายพันธุ์ ก็เอามาเข้ากับแม่เทาทองคำ ทองคำแท้เนาะครับ ชุดนี้ก็น่าจะเป็นชุดความหวังชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้ ชุดที่เราผสมก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับป่าก๋อยนะครับ แต่มีอีกตัวนะครับ ที่อยากนำเสนอนะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นลูกสาวนะครับของขาวทาชินะครับ ขาวทาชินี่ก็เป็นไก่ของธนนชัยฟาร์ม ขาวทาชินี่เป็นไก่ที่ผ่านการประกวดมาแล้วห้าสนามนะครับ สู้ได้ทั้งป่าก๋อย ทั้งเชิง ทั้งพม่านะครับ ไฟต์สุดท้ายนี่ชนะประกวดพม่านะครับ 1M นะครับ สำหรับเจ้าขาวทาชิ แล้วก็หาคู่ต่อไม่ได้นะครับ เสี่ยเพิ่นเลยก็เอามาเป็นพ่อพันธุ์ ตัวนี้ลูกชุดน่าจะแรกๆ นะครับ ชุดแรกน่าจะอายุประมาณ 7 ถึง 8 เดือนนะครับ ชุดนี้ชุด 2 ชุด 3 มาแล้วนะครับ ก็ได้มาเก็บไว้ ถ้าโตเป็นสาวนะครับ ก็น่าจะเอาใส่กับลูกเจ้ามหาเทพนะครับ จะทำสายขาวทาชิมหาเทพนะครับ ชุดนี้น่าก็จะเป็นความหวังชุดต่อไปนะครับ แม่นี้ก็สายเทาทองคำนะครับ เทาทองคำบวกดำสโลนะครับ แม่ดำสโล เทาทองคำบวกแม่ดำสโลนะครับ ตัวนี้ก็นำเข้ามาเหมือนกันนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ สนับสนุนช่อง Tonkla Kluindy โดยดีเสมอมานะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับผม ช่อง Tonkla Kluindy ขอขอบคุณครับ